ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ นี่คือเกม Summoner Wars Sky Arena โอ้ย ลิ้นรัว มันดึกแล้วเนาะ อ่า ผม อ่า เอ จี เอ็ม Link นะครับ อ่า อยู่กับ ไอ ดี King Slayer เหมือนเดิม ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งละ ก็มาเปิดสกอร์ส้มอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว ไม่ได้นับแล้วอะ <laughs> เอ่อ มีเพื่อนๆนะครับ บางท่านได้เม้นมาว่าคลิปที่ผ่านมาเนี่ยมันเสียงแตก ผมก็ยังหาเหตุผลไม่เจอนะว่าทำไมมันเสียงแตกเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นที่มือถือหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็นที่ Mobizen เพราะว่าหลังจากนั้น Mobizen ก็มีการอัปเดตตัว เอ่อ แพ็กเกจขึ้นมาอีก อีกสองครั้งนะครับ อาจจะมีปัญหาก็ได้ แต่ แต่ แต่สำหรับตัวผมเนี่ยคือเปลี่ยนมือถือนะครับ จากตัว Zenfone ห้า ASUS Zenfone ห้า มาเป็น Zenfone สอง นะครับ ซึ่งแรงขึ้นแน่นอนนะครับ ด้วยแรม สี่ จิก นี่โฆษณาให้เขาพร้อม <laughs> เอาโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง คือผมจะเปิดแล้วผมก็จะต้องอัพเลย เพราะว่าพื้นที่มันเต็มนะครับ ผมไม่ได้ขยายนะ อ่า โอเค เปิดเลยนะ ไม่มีส่งไม่มีสูตรละ <laughs> จะมีแค่สูตรเดียวนี่แหละ เหมือนเดิมนะครับ พิสูจน์ทฤษฎีเปลี่ยนอะไรนะ เปลี่ยน channel เฮ้ย เออ จริงๆผมไม่ได้ซีเรียสนะ ว่าจะได้ห้าดาวหรือซื้อสี่ดาวอะไร คือขอให้ได้สามดาวมาผมก็ดีใจละ จะเอามาอัพนะครับ จะเอามาอัพขึ้นห้าดาว พอดีว่าผมจะเอาแส้ขึ้น แส้ไฟนะครับ จะเอามา combo กับตัว เอ่อ แวม แวมไฟนะครับ นะ พอเราไม่อยากได้ มันก็ไม่ให้จริงๆ ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าเปิดสกอร์ส้มได้ยากอะ คือแสงขึ้นยากอะ ผมคิดเองเปล่าไม่รู้นะ ขอกินก่อนนะครับ กิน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 เข้าไปพี่น้อง ไป ขึ้นมาทำไม ฟึบฟึบ กิน กินแบบไม่เป็นยาบัญญังไป อ้าวโอเคนะ ตอนนี้มีสี่ดาวกี่ตัวละ หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ โอเค ผมจะขึ้นห้าดาวอีกหนึ่งตัว เอานี้ขึ้นห้าดาว เพื่อให้พื้นที่มันเยอะนะฮะ จะได้เปิดได้ต่อ ต่อเนื่องมากขึ้นนะฮะ อาจจะช้านิดหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ถูกต้องไป โอเค โอเค พร้อมแล้ว ไปต่อเลย ปึ๊บ อืม นิ่งสนิท แมมไฟ แมมมูด แมมมูด อ่า โอเค กลับมาหนึ่ง เปิด นี่ได้ยากจริงๆครับ คือมันมีครั้งที่แล้วเนี่ย ผมพยายามที่จะอัพคลิป เอ่อ อัดคลิปนะครับ แล้วมันก็แบบไม่ได้เลยอ่ะ สิบเอ็ด สกอร์นี่ไม่ได้เลย นรกสุดๆ เอ้ย ดูดิ ไม่ผ่าเลยครับ คือนี่ก็เที่ยงคืนกว่า เที่ยงคืนครึ่งแล้วที่เขาแบบบอกว่า เออ หลังห้าทุ่มอะไรอย่างงี้ให้เปิดใช่ไหม เนี่ยทำละ นี่มันเกินห้าทุ่มมาประมาณชั่วโมงแล้ว เออ ดูดิ ดูมัน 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 คือถึงแม้ว่า โอ้โห มา สามตัวแล้วไอ้ตัวนี้ ถึงแม้ว่าผมบอกว่าไม่อยากได้เนี่ย จริงๆก็อยากเห็นแสงบ้างอะไรบ้างอะนะ มีบ้างก็ดี ไอ้คันจะไม่มีเลยเนี่ยมันก็น่าเกลียดไปปะวะ กิฟไฟ เออ เดี๋ยวนะ ไปแน่แน่คนไทยบ้างเนี่ย เผื่อ เผื่อคนไทยด้วยกันจะเห็นใจ เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดนะ คนไทยเยอะดี เผื่อแบบ เอ้ย มาเปิดในนี้แล้วคนจะมาจีใส่ให้อะไรอย่างเงี้ย โอ้ ตอบแทนกันอย่างสะสมปรมาจารย์หมัดเมา เปิดเลยไม่ ไม่เปลี่ยนชาแนลละ อื้อหือ ดูความโหดร้ายของเกมมัน เออ มาสักทีเถอะครับพี่น้อง อันสุดท้าย อะไรวะ โอ้ มาแล้ว โอ้ย อย่าร้องไห้ พ่อดูเจนที่รัก โอ้ย ในที่สุดก็มา โคตรอยากร้องไห้ดีใจชิบเป่ง โอ้ย อยากจะกรี๊ดก็กรี๊ดไม่ได้กู มืดแล้ว โจ๊ก พ่อโจ๊ก โอ้ย โคตรดีใจเลย โคตรคุ้ม โอ้ย การเปิดครั้งนี้คุ้มมากๆ พี่น้องครับพี่น้อง คือ มันเป็นบนตัวที่ผมเฝ้าอยากจะได้มานานมากนะครับ แล้ววันนี้มันก็มาแล้ว ได้ป้านอีกแล้วกู คืออย่างงี้ฮะ คืออย่างงี้ อ่า จริงแล้วผมมีตัวนี้ ซึ่งผมปั้นรอเลยอะ ไหนวะ นี่นี่นี่พี่แกลลอนเนี่ย จริงๆอ่ะ ภาษาอังกฤษอ่านแกลเลียนนะ เอาอะไรข้อความไหม มันอ่านว่าแกลเลียน แต่ว่า <laughs> พอแอดมินไทยมาตั้งแกลลอน แกลลอนนี่เลือกน้ำมันได้เลยนะ แล้วเอามาจากที่ โอ้โห ถ้ามีโจ๊กลมมาตี พระเจ้า พระเจ้าครับพี่น้อง โคตรมันน่ะ เพราะว่าตัวแกลเลียนนี่นะครับ skill ของเขานี่เด็ดจัดจัดเด็ดเลย โดยเฉพาะ skill สามต้องปลุกนะ ไม่ปลุกนี่กาก ไอ้ ไอ้ skill เนี่ย มันจะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เกราะแตกอะ แล้วเกราะแตกหมู่ครับพี่น้อง คิดดูแล้วกัน เอ สุดๆอะ เนอะ โอ้ย อ่าโอเคคืออีกทีหนึ่ง <laughs> อีกตัวหนึ่งที่ผมจะเอาขึ้นคือตอนนี้ต้องชั่งใจหลายตัวแล้วอะ <laughs> ว่าจะเอาอะไรขึ้นจะปั้นลูเชนขึ้นก่อน จะเอาโจ๊กขึ้นก่อนหรือว่าจะเอาตัวนี้ลงขึ้นขึ้นจริงๆแล้วผม ใจผมอะ ที่ที่ที่ปั้นห้าดาวมาหลายๆตัวเนี่ยต้องเอาตัวต้องการเอานี้ขึ้นไปยืนกับเวอร์ดิฮิลนะครับ เออคือตัวนี้ คือจะแบบบาง เอาสูตรชาวบ้านเข้ามาเล่นไงมันก็เลยดูโหดเนี่ยเขาเห็นคนเขาปั้นกันก็เลยจะปั้นตามตอนนี้ผมได้โจ๊กแล้วจะเอามายืนคอมโบกับตัวนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเดี๋ยวดูก่อน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับพี่น้อง เอาเอาเอาปิดได้